เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I
เราเปลี่ยนโหมดนะ เป็ดหนึ่งตัวจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระและพยายามฆ่าห่านทุกตัวก่อนที่จะหมดเวลา
เฮ้ยไม่ใช่เป็นตัวสีเขียว
ห่านสามารถทำภารกิจเพื่อลดเวลาและหาที่ซ่อน หากทำภารกิจเสร็จในขณะที่มีชีวิตอยู่จะลดเวลาลง4วิ แต่ถ้าหากทำภารกิจเสร็จตอนเป็นผีแล้วจะลดเพียง1วิ เอานะโหมดนี้นะทุกคน
มีการ report ไหมคะ
ไม่มีการ report ค่ะไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยค่ะ
หรือว่าไม่มี อ๋อ
แรงมาก
โอเคค่ะ
ก็
อะไรก็ได้ขอให้ฉันได้เป็นห่าน
เออเหมือนวิ่งแปะแข็งเหรอ
วิ่งไล่จับเหรอ
วิ่งไล่จับใช่
แปะแข็งวิ่งไล่จับ
ไม่ใช่ไปแข่งวิ่งไล่จับ
โอเค
ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ อันนี้พี่น้ำฝากมานะคะทุกท่านที่ฟังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ ก็วันที่ 31 นะคะ เราจะมีไลฟ์เขาดาวกัน ถ้าจะคนไหนว่างๆก็มาไลฟ์เขาดาวกับพวกเราได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
โคศก
มาแล้ว
พี่แพนด้าคะเราเปลี่ยนโหมดนะ
เราจะไปไล่ล่ากันนะ
เปลี่ยนโหมดแล้วได้เลย
ไล่ล่านะแบบไม่
เราจะไปไล่ล่ากัน
แต่น้ำใส
แต่ก็ต้องทำภารกิจเหมือนเดิม
ไม่เล่นตัวกับพี่หน่อยเลย
ไป
เราฟังพี่เชียร์ก่อน
เอาฝากที่เชฟก่อน ใครเป็น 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 โห โห เวลาเหลือ โอ้ โห อะไรเนี่ย อ้าว เคสไปแล้ว อ้าว โห โห เฮ้ย อ้าว โห เร็วมากเลยอะทำไมเร็วจัง อ๋อ อ๋อ โห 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 เราต้องห้ามมัวทำภารกิจ เพลินเลยอ๋อ ฮะ ฮะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เหลืออยู่2คน เดี๋ยว เฮ้ย เสียงน่ากลัวมากเลยอะ โอ้ย ไปไหน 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 ยังไงเนี่ย อ้า โอ้โห เกิน สองศพอยู่ตรงนี้ อ้า โอ้โห เราต้องมีชีวิตรอดไปเรื่อยๆใช่ไหม เราต้องมีพยายามมีชีวิตรอดต่อไป เราซ่อนตรงไหนดีอะ เราซ่อนที่ไหนได้บ้างอะ <laughs> ตื่นเต้นเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
แต่เสียง
อ้า อ๋อเราต้องรีบลดเวลา เฮ้ย เราจะเจอไหมอะเขาอยู่ไหนอะไม่ใช่โปเชเจอนะ เฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งศพ อ้า เราต้องไปทำตรงไหนต่อ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามานะ เราลดเวลาแล้ว15 วิ ชนะแล้ว ตอนนี้เก่งไหมทุกคน เย้
เย้ หาไม่เจอ
กลัวมาก
โห
กลัวมาก
แต่งานไวมาก
โห โห
วิ่งเร็วมาก สมัยเรียนเป็นนักวิ่งแข่งเหรอ
โห
ใช่เป็นนักวิ่ง
ประเด็นคือคนที่รอดอะได้ยินเสียงแบบโดนฆ่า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 เราแบบตกใจ
ไม่เจอวีเลยโชคดีมาก
คือมันวิ่งไม่ทัน
มันจะขึ้นว่า RIP อ่ะ
จริง
วีจะมา
แต่พี่ไม่เจอวีเลยโชคดีสุด
โหตื่นเต้นมากเลยอะ
ใครไม่โดนหนูฆ่า
ทีแรกงงมาก
เรากับเจน
ว่าเจนทำไมบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็งง
แบบว่าได้ยินพี่เชอร้องอ้าวนึกว่าพี่เชอจะตายแล้ว
คือฉันก็ตกใจว่าใครมาก็แบบ panic ไว้ก่อนนะ
พี่วิ่งหนีวีแบบไม่ไหวแล้ว
เอาอีกไหม
คือแบบฆ่าเร็วมาก
ก็วิ่งหนีวีคือวิ่งไม่ทันอ่ะ
เอาแบบนี้อีกไหมทุกคนสนุกดีนะ
พี่เชอตอนที่จะเข้าไปอ่ะคือฟังไม่ออกว่าเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดอะไรพอเข้าปุ๊บก็เลยงงว่า
ขอโทษ
สรุปว่าเจนวิ่งมาหาทำไมวะแล้วก็ยังงง
ใช่ คือเจนวิ่งไปหา
แล้วสักพักอยู่ดีเจนฆ่าตัวตายโอเคเข้าใจแล้วว่าเราต้องวิ่งปุ๊บ
ตลกมากแพนด้าคือยืนนิ่งแล้วก็ทำ quest ต่อ
ก็พี่ไม่รู้ว่าวิ่งทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มีคำว่าทำไมอ่ะเป็นกำลังใจให้นะแบบจบทุกอย่าง
แล้วประเด็นคือวีก็คือแบบไม่เปลี่ยนใจจะไปฆ่าพี่แพนด้านะก็คือยังไล่ตามเจนไม่หยุด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วนะเอาแบบนี้อีกรอบนะ
คำเดียวเมื่อกี้ตอนเจนวิ่งพูดจริงนะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจ ไปไม่ถึง
โหดเวอร์
ready
อ๋อขอโทษครับ
น้ำใส
วิ่งเยอะอ่ะเดี๋ยวก็อกหลุด
อกหลุด
น้ำใสอ่ะน้ำใส
เลย
ไปแล้วนะ
ไหนก็อกไหน
โอ้ยหนีอีกแล้ว ตื่นเต้น เฮ้ยเฮ้ยเจนอยู่นี่เจนเป็นเปล่าเจนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันแพนด้าไปแล้วอะแพนด้าไปเร็วจัง ไม่ใช่เรา
กลัวมาก
ใช่แพนด้ากลัวมาก
ไปด้วยกันได้ไหมไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่ได้เราต้องแยกกันสิเราต้องหนีไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ใช่อันนี้โอ้อันไหนเนี่ยอ้าอย่ามาแถวนี้นะ เจนเธอต้องหนีไปเธอต้องแยกกับฉันเดี๋ยวตายคู่นะตื่นเต้น เธอเดี๋ยวเราต้องตายคู่นะเธอ ไม่ใช่ ไอ้บีอีกแล้วเหรอ
บอกเลยว่าเป็นเพราะว่าใส่ชุดฉลามแน่นอนพี่เมื่อกี้เกิดห้องเดียวกับ
เอ้ยน้องใส่
แล้วพี่คิดว่าหนูจะหนีทันไหม
เจน
ชอบใจ
เจน
ให้ตายเถอะ
พี่วิ่งผ่านใจไปแบบเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเคสรอดไปได้ออนออนออนอ้าวโอ้น่ากลัวมากเลยเหลือสองคน ไปไหนกันแล้วอะ
มันวิ่งเร็วมากเลย
เราต้องช่วยทำภารกิจนะเธอเราต้องช่วยทำภารกิจจะได้ลดเวลาเร็ว
ๆต้องทำภารกิจเราลืมไปเลย
อีกวิเดียวเองไอวี
ๆอุ้ยอะไรอะทำอะไรอะ
คือไม่อยากบอกว่านี่เกิดห้องเดียวกับวีไม่มีโอกาสได้วิ่งเลยอะคือเกิดห้องเดียวทำไมเกิดห้องเดียวกันอะ
โอ้น่ากลัวมาก
ไม่ทำเงี้ย
เราช่วยทำภารกิจกันเถอะทุกคนอุ้ยอีกสองคนสู้ๆนะโอ้โหเห็นศพทุกคนแล้วแบบน่ากลัวมาก
อนาถ
โอ้ยตายตกใจ โหวีได้เป็นสองตาเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ เราช่วยได้แค่นี้อะภารกิจเราหมดแล้ว
เรามันทรงโจร
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดอะเขาอยู่ไหนกันเอาใจช่วยน้องออนออนเราจะช่วยออนดีกว่า
เหลือสองตัวอีกแล้ว
ออนเธอยังปลอดภัย
พี่ออนคือซ่อนอย่างเดียวเลยเหรอ
ออนซ่อนเหรออุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ปลอดภัยไง
มาแล้วอะจะเจอไหมอะจะเจอไหมอะ
ซ่อนอย่าซ่อนทางตันดิมันหลบไม่ได้
เฮ้ยหลบอยู่หลบ
ต้องซ่อนที่ที่มีที่หลบกว่านี้หรือเปล่า
เอ้ยเกดไปแล้ว
โอ๊ย8 วิเอง
เย้หาไม่เจอ หาพี่ออนไม่เจอ
ออนอะซ่อนอยู่นิ่งๆเลยอะโคตรเก่งอะ
ใช่แล้วพี่ออนซ่อนที่ที่แคบมากเลยซ่อนแบบที่ที่เจอปุ๊บตายเลย
เหลือคนเดียวแล้วเนี่ย
เออ สุดยอด
แล้วทำไมได้เป็นสองตาเนี่ย
เรามัน
นั่นดิ
เป็นสองตา
หนูล็อกเอาไว้
เราจะกลับเป็นหมด
ล็อกเอาไว้เหรอ
เราจะกลับเป็นโหมดเดิมไหมทุกคน
ว่าอย่างน้อยก็บอกปล่อยให้พี่ได้โลดแล่นสักนิดหนึ่ง
ปีใหม่แล้ว ขอไทยจงแคล้วปวงภัย สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน